สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกคนนะครับกราบสวัสดีพี่ๆที่รับชมช่องกุ๊กบางแคทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมกุ๊กบางแคนำพระนะฮะนำพระหลักยอดนิยมนะฮะไม่ว่าจะเป็น หลวงพ่อเดิมนะฮะพระหลวงพ่อเดิม พระหลวงพ่อจั่นนะฮะหลวงพ่อปาน หลวงพ่อเงินนะฮะพระหลวงปู่ศุขนะครับ เป็นพระในฝันของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับนำมาให้พี่ๆนะฮะรับชมนะฮะแล้วก็แบ่งปันกันในราคาที่จับต้องได้กันทุกองค์เลยนะครับ จับต้องได้เลยนะฮะ พระบางองค์เนี่ยผมได้มานะฮะได้มาเนี่ยโดยที่มีองค์ครูก่อนหน้านะองค์ครูผมก็เช่ามาในราคา ถือว่าแพงอยู่นะแพงอยู่บางองค์ก็เช่ามาหลักหลายๆหมื่นบางองค์ก็เช่ามาหลักแสนนะเพราะว่าก่อนที่เราจะ ดูได้นะผมก็ต้องหาความรู้นะไม่ว่าจะเป็นตำรับตำราก็ดีหรือไปเช่าองค์ครูนะเช่าองค์ครูมาดูนะในราคาที่ผมเช่าไหว นะครับแล้วก็รวมไปถึงการที่เราได้ไปเช่า พระเครื่องนะตามตู้เนี่ยผมมองว่า เรามีโอกาสที่จะได้ศึกษานะไม่ว่าจะเป็นเนื้อดินชินผงโลหะ เราจะได้มีความรู้นะฮะขอความรู้จากผู้ที่เป็นเซียนจริงๆนะถึงจะ ประสบความสำเร็จนะในการดูพระนะครับ ผมก็เดินสายนี้เรื่อยมานะเดินที่ว่า เช่าตู้นะฮะเช่าแพงๆนะฮะเพื่อที่ว่าจะขอความรู้ในการศึกษาการดูนะก่อนที่เราจะดูได้จนวันนึงเนี่ยเราดูได้แล้วเนี่ยแล้วก็มีโอกาสไปเจอเราก็จะได้มาในราคาที่ไม่แพงนะเมื่อได้มาในราคาที่ไม่แพงผมก็เลยสามารถที่จะนำมาแบ่งปันกับพี่ๆ FC นะที่มีใจรักสะสมพระเครื่องนะฮะ <coughs> มีใจรักสะสมพระเครื่องด้วยกันเนี่ยในราคาที่ทุกคนจับต้องได้เลยนะครับ วันนี้นะฮะก็นำพระมาให้ พี่ๆชมกันนะ มีพระที่มีใบประกาศด้วยแล้วก็เป็นพระที่ยังไม่เคยลงด้วยนะ เรามาดูพระองค์แรกกันเลยวันนี้มาดูองค์ที่หนึ่งนะฮะองค์ที่หนึ่งองค์นี้ติดใบประกาศมาเป็นพระ หลวงพ่อเดิมนะฮะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับขออนุญาตนะฮะ อันนี้เป็นติดที่3มาองค์นี้สภาพใช้นะ สภาพใช้นะฮะหลวงพ่อเดิมฐานสูงนะครับ นะฮะหลวงพ่อเดิมฐานสูงนะฮะสร้างก่อนรูปหล่อสร้างก่อนรูปเหมือนปั๊มนะ วัดหนองหลวงนะฮะองค์นี้จะมีฐานสูงฐานเตี้ยฐานสูงนิยมกว่าฐานเตี้ยเป็น รูปหล่อซึ่งหมายความว่าจะมีดินไทยมีร่องรอยการประกบแม่พิมพ์มีเนื้อมีเม็ดแร่ติดอยู่นะฮะเอกลักษณ์ของพระหลวงพ่อเงินนะฮะ ก็จะมีพลายเงินขึ้นถ้าเป็นรูปหล่อนะแต่องค์นี้สภาพใช้มาพลายเงินก็ แทบจะไม่หลงเหลือแล้วนะ แต่จัดว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ คือผมส่วนตัวผมเวลาผมเช่าพระเนี่ยผมจะไม่เลือก ระหว่างพระสวยกับพระดูง่ายผมจะหยิบพระดูง่ายก่อนเลยเพราะว่าผมดูได้ ง่ายๆเลยคือผมดูได้ ผมก็จะหยิบก่อนเลยเพราะว่าผมสามารถนำไปใช้แล้วมีความมั่นใจนะ มีความมั่นใจ ถ้าเราดูได้นะเราก็จะไม่เขว อันนี้รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะฮะรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะฮะ พิมพ์ฐานสูงนะครับนิยม ถือเป็นพระที่ดูง่ายๆอีกหนึ่งองค์ เป็นองค์ครูเลยนะสำหรับใครที่อยากจะศึกษา รูปหล่อนะหลวงพ่อเดิมเนี่ยองค์นี้ผมขอบอกเลยว่าองค์ครูนะ เป็นพระที่ดูง่ายๆนะฮะ ใครศรัทธาหลวงพ่อก็เลี่ยมทองใช้ได้เลยนะองค์นี้ หลวงพ่อเดิมนะฮะ ออกวัดหนองหลวง องค์นี้ติดที่3มา องค์นี้ผมอยากจะบอกว่าเป็นองค์ครู มากๆ หลวงพ่อเงินนะฮะพิมพ์ขี้ตานะครับ ผมว่าเป็นพระที่ คือแท้เบสิกอ่ะ ผมก็ไม่รู้ จะบอกแบบไหนนะฮะ คือถ้าออกบัตรได้นะองค์นี้ผมว่าก็น่าจะไป เป็นดาราได้ไม่ยากเลย ดูผิวพรรณดูธรรมชาตินะฮะ ผมขออนุญาตดูแบบไม่ส่องกล้องก่อนนะ พิมพ์ขี้ตานะฮะสีชาย อ้วนล่ำนะฮะ ดูเส้นจีวรนะฮะมีความลึกคมชัด เม็ดแร่ติดอยู่ตามองค์พระรอยตะเข็บ เป็นเนื้อทองผสมนะจะมีทั้งทองแดงทองเหลืองเนี่ยผสมกันทำให้ แต่ละ โลหะเนี่ยมีจุดหลอมเหลวที่ไม่เท่ากันเวลาเป็นรูปองค์พระขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเนื้อที่ ไม่มีการที่จะเป็นเนื้อติดกันนะหมายความว่า ทองเหลืองทองแดงเนี่ยจะมีการที่จะแยกกันอย่างชัดเจนนะ เพราะว่าเวลาหลอมทองเหลืองเนี่ยเททองเหลืองลงไปเนี่ย อะไรที่มีจุดหลอมเหลวต่ำก็จะลอยสูงกว่า หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาจะเป็นเบ้ากระดกนะฮะอันนี้ร่องรอยของกระดก ตะเข็บนะฮะชัดเจน แท้เบสิกครับผมบอกได้คำเดียวองค์นี้ หลายๆคนเชื่อว่าด้วยชื่อของหลวงพ่อเงินเนี่ยฮะก็จะได้เงินได้ทองนะฮะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยผมเคยถามผู้หลักผู้ใหญ่มาเขาบอกว่าพระหลวงพ่อเงินเนี่ยอยู่ในเรื่องของแคล้วคลาดนะ แคล้วคลาดมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ เชื่อขนมกินได้เลยนะฮะ ที่สุด ของรูปหล่อและหลวงพ่อเงิน โดยเฉพาะองค์นี้พิมพ์ขี้ตานะฮะ ต่อมาก็ อันนี้มาดูอินโดนะฮะพระพุทธชินราชอินโดจีน องค์นี้จะเป็นพิมพ์แต่งนะฮะเป็นพิมพ์แต่ง ดูการแต่งนะฮะ ดอกพิกุลนี้สวยแบบวิจิตรมากเลย องค์นี้ก็ติดรางวัลมาเหมือนกันนะฮะติดรางวัลมา ติดที่หนึ่งนะฮะที่หนึ่ง ผมส่งตรงผมจำไม่ได้เลยนะฮะอันนี้ติดที่หนึ่งมา อินโดจีน2485พิมพ์แต่ง มีต่อโค้ดอกเราธรรมจักรนะฮะ ดอกพิกุลนี่แบบ วิจิตรจริงๆ แต่งทีละองค์นะฮะจะมีช่างที่แต่งหลายคนเลยก็ หลักๆก็ช่างโอเล็กนะ ด้วยศิลป์ สวยงามอลังการมากครับ อินโดเมื่อก่อนผมก็สะสมไปเยอะนะเช่ามาสมัยก่อนไม่แพงนะผมเช่าแบบไม่มีอย่างพิมพ์ต้ออย่างเงี้ยบัวเล็บช้างผมเช่ามาหลัก 5,000 4,000 นะฮะไม่มีโค้ด มีโค้ดก็อยู่ไม่ถึง 15,000 นะทุกวันนี้ก็น่าจะ 20,000 กว่าไปแล้ว นะฮะสะสมไปเยอะเลย แล้วก็พอมีเหลืออยู่บ้างนะฮะก็นำมาลงให้พี่ๆ FC ชมกันนะ ต่อมานะฮะอันนี้เป็นเหรียญนะเป็นเหรียญ แจกทานหลวงพ่อพรหมนะฮะ ผมซีลไว้เก็บไว้นะผมกลัวผิวเหรียญจะเสียก็เลยซีลเก็บไว้นี่ก็ตัดออกมาให้พี่ๆรับชมกันนะฮะ หลวงพ่อพรหมนะฮะ ขออนุญาตนะฮะอันนี้ก็ติดรางวัลมา หลวงพ่อพรหมนะฮะติดที่หนึ่งมานะฮะ โอ้เมษาเลย <laughs> จำไม่ได้เลยนะฮะ บางทีได้ไปประกาศมาผมลืมผมก็เก็บไว้นะไม่ค่อยได้นำมาลงนะอันนี้หลวงพ่อพรหมสังคติยาวนะ จุดตายเลยอยู่ตรงนี้นะฮะสังคติสอบลงไปตรงใต้ ใต้หัวเข่าหลวงพ่อเนี่ยนะฮะเห็นไหมเส้นขีด อันนี้คือจุดตายเลยผมเคยเห็นเซียนเขาส่องกันตรงนี้กัน ห่วงเชื่อมนะฮะองค์นี้เป็นห่วงเชื่อมเลย ดูขอบดีกว่า นี่ดูขอบนะพี่ๆแคปหน้าจอเทียบหนังสือดูนะครับ สมัยก่อนส่งประกวดนะฮะงาน สมาคมติดรางวัลมาที่โอ้ติดหลายงานเลย ผมได้มาบ้านเดียวนะฮะได้มาหลายองค์ผมไปส่งผมก็ปล่อยไปจะหมดแล้วล่ะฮะ ติดรางวัลมาก็ ปล่อยไปราคางานติดรางวัลงานสมาคมนะงานต่างจังหวัดลพบุรีติดศูนย์ราชการติด สามพรานนะ แล้วปล่อยไปหลายองค์แล้ว ถ้ามีประกาศมีอะไรก็เป็นอีกราคาหนึ่งเลยนะ จากทางสังคติยาว ตอนหลังไม่ได้ไปส่งประกวดนะฮะผมก็ มาลงให้พี่ๆ FC ที่ ดูได้ดีกว่า ดูขอบนะดูขอบ ลมดำยังอยู่เลยนะหลวงพ่อพรหม <coughs> หลวงพ่อพรหมท่านก็เหรียญแจกทานท่านก็ถือว่าเป็นแบบผมว่าเป็นเหรียญหลักของหลวงพ่อเลยนะโดยเฉพาะเนื้อทองเหลืองนะฮะเนื้อทองเหลือง สมัยก่อนก็เก็บตังค์เช่าทองระฆังนะ แต่นี้ก็ไม่อยู่แล้วนะฮะบางทีก็ สมบัติผัดกันชมอะฮะเปลี่ยนมือกันไป องค์นี้ขออนุญาตนะฮะองค์นี้พระชัยวัฒน์สังฆราชแพร นะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพร ผมดูองค์นี้จริงๆผมส่งไปเป็นชื่อ น่าจะฉลองพระชนมายุนะ สังฆราชแพร บางทีได้ตามบ้านมาเขาก็ไม่รู้พระอะไรนะฮะไม่ได้เล่นพระด้วยตอนนั้นผมก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ผมก็ มาศึกษาหาความรู้กันตอนหลังนะ องค์นี้พระชัยวัฒน์สังฆราชแพรยังมีก้านชนวนอยู่เลยนะฮะ ถือว่าพระองค์เล็กที่มีความสำคัญมากๆเลย เป็นพระหล่อนะฮะมีก้านชนวนมีรอยแต่งตะไบที่ขอบ สังฆราชแพรนะฮะ พระชัยวัฒน์ ติดรางวัล <coughs> อันนี้ก็เหรียญหล่อนะฮะหลวงพ่อจั่นวัดบางมอน ถือว่าเป็น เหรียญหลักเหรียญหนึ่งของอยุธยานะ หลวงพ่อจั่น สาย แคล้วคลาดคงกระพันนะฮะ เห็นไหมพี่ๆอันนี้เป็นก้านชนวนนะ รอยตัดก้านชนวน ร่องรอยของการประขบรอยตะเข็บข้าง เป็นเนื้อทองผสมนะบางทีก็จะมีส่วนผสมของทองแดงทองเหลืองนะ อยู่ใกล้ๆกับหลวงพ่อเงินเลยนะฮะองค์นี้ หลวงพ่อจั่นวัดบางมอนอยุธยา พี่ๆท่านใดที่เช่าไปแล้วก็เป็นสายออกบัตรนะถ้าออกบัตรได้เนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะก็มีพี่ๆบอกว่าเช่าไปแล้วออกบัตรได้ก็ดีใจกับพี่ๆด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาสอยากจะไปออกบ้างจัง หลวงพ่อจาดนะฮะองค์นี้หลวงพ่อจาด บางกระเบา อยู่ในชุดของสงครามอินโดนะจากจงคงอี มีต่อโค้ดนะเป็นชื่อหลวงพ่ออยู่ข้างล่างแต่ผมเลี่ยมทองน่าจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เห็นลางๆนะ ถือว่าหายากมากเลยนะหลวงพ่อจาดเนี่ยผมก็ วัตถุมงคลหลวงพ่อผมก็ไม่ค่อยมีนะ ผมก็มี พระกิ่ง แต่ก็ อยู่ป่ะไม่รู้นะถ้าอยู่เดี๋ยวผมมาลงให้ดูนะฮะ หลวงพ่อจาดนะฮะ ดูง่ายๆนะฮะพระผมว่าเนื้อแบบเนี้ยคือถ้า เราดูจนเรามีเกิดความชินตาเนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ยเราพลิกสองทีเนี่ยผมว่าเราแยกเกแท้ได้เลยนะ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่ พี่ๆลองพิจารณากันดูนะตาเปล่า ความคมชัดลึก มิติของพระนะฮะ ร่องรอยคราบตรากันนะ ปากปิงนะฮะข้างหลังก้านชนวน คือธรรมชาติเหรียญหล่อเนี่ยคือไม่ได้ตรงแบบนั้นนะมันจะมีงองอนิดๆอันนี้คือโลหะความร้อนนะฮะ อันนี้คือพื้นฐานหลักพิจารณาคร่าวๆนะ เห็นไหมรูพุนตามองค์พระอันนี้คือเม็ดแร่ที่หลุดออก ปากปิงเป็นธรรมชาติเห็นไหมปิ้นขึ้นมา เม็ดกระดุมที่อยู่ข้างๆนี่ก็แบบมิติองค์พระเห็นชัดๆ จอบใหญ่นะฮะหลวงพ่อเงิน แล้วก็หลวงพ่อปานนะฮะหลวงพ่อปาน ปาจีนนะฮะ องค์นี้ ผงไม่อยู่นะฮะคือสมัยก่อนเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ คือคนโบราณเนี่ยเขาเชื่อว่าคือผงของหลวงพ่อสามารถนำไปรักษาโรคได้หรือบางที อันนี้คือผมฟังหรืออ่านหนังสือมานะเขาบอกว่าเอาผงมาให้ผสมน้ำให้ผู้หญิง ให้คนที่เรารักกินไม่ว่าจะผู้หญิงให้ผู้ชายหรือผู้ชายให้ผู้หญิงเนี่ยเขาจะรักเราหลงเรานะอันนี้คือที่ผมอ่านมาเจอนะ สมัยก่อนตั้งแต่สมัยแบบหนังสือพระอะไรนะ ที่บ้านเก็บไว้ อ๋อลานโพผมก็นึกชื่ออยู่ นานมาก เนื้อนวลๆนะฮะเนื้อนวลๆผมว่าแบบคือพระเนื้อดินหลวงพ่อปานเนี่ยจะไม่เหมือนบ้านกลางซะทีเดียวนะ คือถ้าเราเห็นบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันต่างกันยังไง พ่อปานนะฮะ ผมว่าเป็น พระที่พิจารณาไม่ยากนะ วัดพับ นะฮะตุ๊กตาวัดพับ หรือบางคนก็เรียกไข่จิ้งจกนะคนเก่าคนแก่ก็เรียกไข่จิ้งจก องค์นี้ก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ เหมือนกับสมเด็จวัดระฆังอ่ะที่แบบเขาเก็บไว้ไม่ได้ใช้ที่องค์ขาวๆบางทีแบบพี่เคยสังเกตหรือรู้สึกเหมือนผมไหมว่าแบบบางทีไปเห็นแบบพระแบบแพงๆทำไมแบบเนื้อขาวๆอย่างนี้แท้เหรอของเซียน นั่นแหละคือเพราะบางทีคือเขาไม่ได้ใช้จริงๆนะเขาเก็บไว้แบบไม่ได้ใช้เลยนะฮะแล้วเก็บไว้ในสภาพที่ดีด้วยผิวพระก็เลยขาวแต่ว่าคือตอนแรกๆองค์นี้ขาวกว่านี้อีกนะผมนำมาสัมผัสเนี่ยผิวองค์ท่านเริ่มเปลี่ยนละเข้มขึ้นมาหน่อยละ สังฆราชสุขไก่เถื่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้มาดูพระที่ผม เป็นพระที่ผมศรัทธา จะเรียกว่าที่สุดเลยก็ว่าได้นะ หลวงปู่ศุขนะฮะพระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ไปกราบหลวงพ่ออยู่บ่อยนะฮะ เป็นพระที่ผมเริ่มเล่นเลยนะผมใฝ่ฝัน ที่จะครอบครองนะพระหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าแต่ว่าตอนนั้นขนาดแบบ องค์นี้ข้างเปิดผมยังเห็นราคาข้างเปิดแบบ ผมเช่าไม่ไหวอ่ะเกิน300,000อีกผมก็ <laughs> ไม่มีปัญญา <laughs> ผมก็ ค่อยๆแบบสะสมเช่าองค์ช้ำๆมาอย่างทุกวันนี้ยังอยู่นะเดี๋ยวไว้ผมลงให้ดู ช้ำๆมาผมเช่ามาแสนกว่าผมเลยคิดว่าแบบเป็นองค์ครูผมเลยนะเอาไว้ศึกษาดูเนื้อหา วันหนึ่งเราดูได้เนี่ยเราก็คิดว่าแบบจริงๆมันก็ไม่ยากนะ ผมก็แบบ คือถ้าเราดูได้แล้วก็มันจะมีจุดที่แบบเราถึงเวลาเหมือนเราขี่จักรยานอะเราดูได้ปุ๊บมันก็เหมือนเราขี่จักรยานเป็นแล้วก็เป็นเลย อันนี้ข้างเปิดนะฮะข้างเปิด ร่องรอยตะไบนะฮะ ผมว่าพี่ๆดูบ่อยๆก็ดูได้แหละฮะไม่ยากหรอกผมว่ามันของมัน ไม่มีเกินความสามารถเราอยู่แล้วล่ะถ้าเราตั้งใจ คือถ้าออกบัตรได้นะฮะก็มูลค่าก็หลักแสนทันทีนะฮะ ถ้าองค์ไหนผมออกบัตรได้ผมก็ นำมาลงให้ชมนะฮะ แต่ก็เป็นราคาเปิดหลักที่ เขาเล่นหากันนะต้องขออนุญาตไว้ก่อนนะฮะเรียนไว้ก่อน แต่ไม่มีบัตรผมก็จะเปิดราคาแบบแบ่งปันนะให้กับพี่ๆ FC นะฮะอันนี้ข้างเปิดประภามณฑล เนื้อทองแดงเถื่อนนะ คือจริงๆเนี่ยผมจะบอกอีกอย่างคือประภามณฑลเนี่ยของพระหลวงปู่นะ จะออกทั้งวัดปากคลองแล้วก็วัดมหาธาตุนะ มหาธาตุจะเล็กกว่า แต่ถ้าเป็นปากคลองอาจจะใหญ่กว่า อันนี้ รุ่นน้องผมสอนผมอีกทีหนึ่ง อันนี้พ่อปานนะฮะอันนี้ผมได้มาก็อย่างนี้เลยใส่ตลับเงินมานะฮะ ไก่หางพวง ผงอุดยังอยู่เต็มนะรู้สึกว่าองค์นี้ผมจะถ่ายสตูไว้ด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด เดี๋ยวถ้าพี่ๆท่านใดขอรูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมส่งรูปสตูให้นะองค์นี้ ขอโทษทีไม่ชัดนะฮะดูอย่างนี้ดีกว่า พร้อมใช้เลยองค์นี้นะเห็นไหม ผงอุดยังอยู่เลย ไก่หางพวง นวลนะฮะเนื้อ สมบูรณ์มากองค์นี้ พระในฝันของใครหลายคนเลยนะ จริงๆพระหลวงพ่อปานอ่ะ <coughs> ถ้าเราไม่ได้ยึดติดที่พิมพ์อ่ะ <coughs> ผมว่าเป็นพิมพ์อะไรก็ได้แหละ ขอให้เป็นพระหลวงพ่อ เป็นพระที่ เป็นพิมพ์อะไรก็ได้เนี่ย ผมว่าแบบพุทธคุณเหมือนกันหมดนะฮะ องค์นี้ไฮไลท์เลยนะฮะ องค์นี้ไฮไลท์เลย วัดเกตนะฮะ วัดเกตเลี่ยมเงินแบบนี้มาเลย สุดยอดของความคลาสสิก ดูเนื้อหานะฮะ คือพี่ๆ FC บางท่านโทรมาสอบถามว่าทำไมคุณกุ๊กดูพระได้หลายประเภทนะฮะทำไมถึงมั่นใจว่า องค์นี้แบบมันแท้นะฮะ ก็ผมกราบเรียนอย่างนี้นะว่าผมอ่ะเช่าเซียนมาก่อนนะฮะเช่าเซียนมาก่อน แล้วก็ศึกษาหาความรู้เรื่อยมา ไม่ว่าจะเป็นตำรับตำราก็หมดไปหลักแสนนะ ส่งประกวดสมัยก่อนยังไม่มีการออกบัตรนะ ผมก็ส่งประกวดงานสามพรานงาน ศูนย์ราชการงานต่างจังหวัดก็เยอะนะ ผมสะสมออกบัตรอะไรส่งประกวดอะไรเยอะมาก อย่างเดี๋ยวขออนุญาตนะ <coughs> เคยให้พี่ๆดูอยู่นะ อย่างเนี้ยผมก็ไปลงไปออกสูตร ใบประกาศนียบัตรนะ อันนี้เป็นรุ่นเก่าเลยนะ ยุคเก่าเลยก่อนที่จะมีบัตรทุกวันนี้นี่ อันนี้ผมก็วัดเกตนะ 6 ชั้นอกตลอด นะตั้งแต่ปีอะไรนะ 55 11 ปีแล้วพี่ๆ55เนี่ยฮะ ป่าต้อยป่ายับเซน เนี่ย แต่ผมไม่ได้เช่านะองค์นี้ <coughs> วันนี้ขออนุญาตโชว์นะ ผมเคยลงให้พี่ๆชมอยู่อย่างเงี้ยสเปคเนื้อเหมือนกัน คือผมดูแล้วผมดูพระเนี้ยผมจะดูแบบ บางทีตอนเช้าผมตื่นมาผมก็ดูนะ ดูแป๊บหนึ่งก่อนไปทำงาน แล้วตอนเย็นกลับมาก็ดู คือดูให้แบบเราจำได้อะเราจำเนื้อหาจำอะไรได้ ทำให้เราเกิดความเข้าใจ และเกิดความชินตาบางทีแบบอยู่ใน เราไปเจอ เราไม่รู้เราจะไปเจอพระ เมื่อไหร่อะบ้านลูกค้าฮะ ผมก็ต้อง รับมีดเสมอ ต้องให้คม เพราะบางทีเราไปเช่าบ้านลูกค้าบางทีมันเป็นเงินงวดสุดท้ายผมก็อยากจะได้ของที่ผม มั่นใจจริงๆนะ นี่แหละวัดเกต สเปคเดียวกันเลยครับ 6ชั้นอกตลอด อันนี้เลี่ยมเก่านะฮะ คือถ้าพี่ๆได้ไปก็จะไปแกะก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าเป็นของพี่แล้ว แต่อยู่ที่ผมผมก็ไม่แกะนะ ผมก็เก็บไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ 6ชั้นอกตลอด ก็ EP นี้นะฮะ ก็ กราบขอบพระคุณนะฮะกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC พี่ๆที่เข้ามาชมช่องกุ๊กบางแคนะฮะ ก็ขออนุญาตกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เผื่ออนาคตนะฮะ จะเจอพระที่พี่ๆอยากได้นะ บางทีเราก็เก็บพระไว้สักองค์สององค์นะ เก็บไว้เพื่อแบบเป็นสิริมงคลกับตัวเราไว้ ถ้าเราคิดดีทำดีนะ ผมว่า หลวงพ่อช่วยเราได้นะฮะก็แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยนะฮะเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็อยากจะกราบเรียนว่าก่อนที่เราจะใช้เงินนะสะสมพระเครื่องเช่าวัตถุมงคลอะไรก็ บวกลบคูณหารกันก่อนนะว่า มีผลกระทบเกี่ยวกับครอบครัวไหม เรียงลำดับความสำคัญนะของการใช้เงินก่อนนะอย่าให้คนที่อยู่ข้างหลังเราลำบาก ผมว่าที่ผมบอกผมเคยมีประสบการณ์เรื่องนี้มาก่อนนะฮะก็อยากจะให้พี่ๆทุกคนเนี่ย ใช้เงินอย่างระมัดระวังนะทุกวันนี้เงินทองก็หายากนะผมว่าเราจะเช่าหาหรือว่าไม่เกี่ยวกับพระก็ได้นะฮะเป็นอย่างอื่นแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนนะฮะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณนะฮะกราบขอบพระคุณพี่ๆ FC นะฮะแล้วก็ พี่ๆที่รับชมช่องกุ๊กบางแคด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่นะฮะ EP หน้าขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ